สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ammy Channel กันอีกแล้วนะคะ เย้ ก็คลิปนี้นะคะ เราได้ทำการสั่งของมาจากแอป SHEIN นั่นเองนะคะทุกคน ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราสั่งของมาจากแอปนี้นะคะ ซึ่งของก็เพิ่งมาส่งถึงสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเราสั่งอะไรมาบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ซึ่งการสั่งของจากแอป SHEIN นะคะ จะคล้ายๆกับการสั่งจากแอป Lazada กับ Shopee เลยนะคะ ข้อแตกต่างก็คือแอป SHEIN นะคะ เขาจะมีรับประกันสินค้านะคะ 15 บาทนะคะ แล้วก็เรื่องของระยะเวลานะคะแอป SHEIN เนี่ยเขาจะส่งตรงมาจากต่างประเทศนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ ซึ่งของเรานะคะใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ราคาส่งนะคะ ส่งฟรีค่ะทุกคน แบบ ส่งฟรีอะทุกคนแบบ โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรมากันบ้างนะคะ แล้วสินค้าเนี่ยจะตรงปกกับที่เราสั่งหรือเปล่านะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะทุกคน เป็นหูแมวนะคะ ทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเห็นว่ามันน่ารักดีนะคะ แล้วก็ราคาถูกนะคะ ก็เลยกดสั่งมาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อุ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้นะคะเราสั่งมาในราคา 40 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน อุ้ย น่ารักอ่ะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะทุกคนนี่ เฮ้ยเกินไปปะคลิปออกทุกเหงื่อเฮ้ยคลิปออกทุกเหงื่อเหงื่อออกทุกคลิป ตัวนี้นะคะเราซื้อมา ในราคา 40 บาทนะคะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบตะข่ายทั่วไปเลย ชึบ ค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะทุกคน ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ นี่ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมา 30 บาทนะคะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะคะ จะเป็นเดี๋ยวนี้แกะให้ดูดีกว่า จะเป็นกระดาษโน้ตแบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งมันแบบเราได้ใช้แน่นอนอะแบบเนี้ย เนี่ยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแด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 นกระเป๋าผ้านั่นเองทุกคน ก็จะเป็นกระเป๋าผ้านะคะลายนี้เลย ซื้อมาในราคา 90 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน อีกแล้วอีกแล้วต้องย่ออีกแล้วโอ๊ยปวดขา ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องเนื้อผ้านะคะ ก็ผ้าเขาจะแบบหยาบๆนิดหน่อยแบบนี้ ข้างในก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นผ้าเปล่าๆเลยนะคะ ชอบลายแบบนี้มากอะ เทเวอร์อย่างต่อไปนะคะทุกคนสวยมาก เป็นกระเป๋าผ้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็ราคาเท่ากันนะคะ 90 บาทนะคะทุกคน โอ้ยอันนี้แบบ อันนี้ผ้าดีมากอะทุกคนผ้าเป็นแบบนี้เลย ไม่ใช่แบบหยาบๆอะแต่เป็นแบบ ก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนแบบบอกไม่ถูก เป็นลายมังกรนะคะให้ดูลายชัดๆ ข้างในนะคะ ก็จะเป็นช่องเปล่าๆนะคะ ไม่มีเพิ่มเติม มันอุ้ยทุกคนสวยมาก เนี่ยก็จะแบบ Jurassic World สวยจะเท่นะคะทุกคน F มา โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวของที่สั่งมาจากแอป SHEIN ครั้งแรกของเรานะคะ ซึ่งของทุกอันนะคะตรงปกทุกอันเลยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน bye.